เมื่อวานตอนเที่ยงๆคุณติ้งต่าง ติ้งต่างก็คือไฮโซสปอร์ตครับ
ค่ะ
ติ้งต่างก็คือแม่ยกประชาธิปัตย์สายชวนสายอภิสิทธิ์
อืม ค่ะ
ยกพวก บุกไปที่พรรคประชาธิปัตย์ จี้ให้ ขับ 16 สสประชาธิปัตย์ที่โหวตเห็นชอบนายกเศรษฐา
ใช่โหวตสวนมติ อืม
ตอนเที่ยงๆนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นบ่ายๆอีกกลุ่มก็ เอาบ้าง
อืม
ยกพวกไปที่ประชาธิปัตย์
ค่ะ
ไปเชียร์ไปให้กำลังใจ 16 สส คุณเดชอิศม์ในฐานะตัวแทน 16 สสที่โหวตเห็นชอบนายกเศรษฐา
ค่ะ
ออกมาแถลงโต้กลับ
แรงมาก
กลุ่ม คุณติ้งต่างลามไปถึงอภิสิทธิ์ลามไปถึงชวนลามไปถึงสาธิตปิตุเตชะ
คุณสาธิต อืม
ไปฟังกันสักนิดสิครับไอ้คำว่าลามผมอยากจะใช้คำว่าลำเลิก
เออ ขนาดไหนอย่างไร
ฟังสิครับเขาลำเลิกย้อนกลับไปถึงเรื่องของการเลือกตั้งสมัยปี
ปี 62 อย่างไร
62 ใครเคยค้านการเข้าร่วมรัฐบาลลุงตู่
แล้วสุดท้าย
และใครกลืนน้ำลายตัวเองเข้าไปมีตำแหน่งในรัฐบาลลุงตู่
ไปฟังกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
แล้วที่พูดว่าผมไปขอร่วมรัฐบาล ไม่อายเขาหรือ จริงๆผมไม่อยากพูดผมไม่รับ โทรศัพท์จากสื่อมวลชนมา 3-4 วันแล้วครับ เพราะผมไม่อยากให้ความขัดแย้งมันขยายวง แต่วันนี้จำเป็นต้องพูดเรื่องจริง ผมอยากยกตัวอย่างไปถึงปี 62 นะครับ เราถกเถียงกัน1 วันกับ1 คืนนะครับท่านอภิสิทธิ์ ท่านสาธิตปิตุเดชะเนี่ยคัดค้าน โดยเด็ดขาดบอกว่าไม่ควรร่วมรัฐบาล ไม่ควรส่งเสริมพลเอกประยุทธ์ ไม่ควรให้อำนาจเผด็จการ ต่อไป นะครับถกเถียงกันมัน ผมว่า1 วัน 1 คืนวันนั้น ท้ายจบที่ลงมติ 61 บอกว่าให้ร่วมรัฐบาลเพื่อนำพาประเทศเดินไปข้างหน้า เรามองพรรคแต่ว่าประชาชนกับประเทศชาติสำคัญกว่า ก็เลยเป็นมติ อีก16 คนบอกว่าไม่ควรร่วม นะครับ แต่ผลสุดท้ายคุณสาธิตปิตุเดชะก็ยังมารับตำแหน่งฝ่ายบริหารคือเป็นรัฐมนตรีช่วย สาธารณสุข ท่านชวนหลีกภัยก็มารับตำแหน่งเป็นประธานสภา แล้วที่ผมบอกว่าใครไม่โหวตใครรับไม่ได้ต้องออกไปผมหมายถึงท่านอภิสิทธิ์
โอเคชัดๆเลยชัดๆเลย ชัดๆเลยเริ่มที่จะลำเลิกกันแล้วฟังอีกท่อนหนึ่งเอาให้จบเลยเชิญ
อ่ะ ฟังเลยค่ะ
ฟังเลยฮะ
อืม
วันนี้เราเป็นฝ่ายค้าน 100% ครับ แล้วคอยดูบทบาทฝ่ายค้านของพวกเรา นะครับคอยดูตอนต่อไปว่าเราค้านจริงหรือค้านไม่จริง เพราะฉะนั้นอย่ามองคนอื่นต่ำมองตัวเองสูงนะครับผมอยากฝากไปถึงพี่น้องชาวประชาธิปัตย์โดยเฉพาะสสหรืออดีตสสนะครับ ผมอยากให้มองมาที่พรรค นะครับ มองง่ายๆคือมองผลการเลือกตั้งนะครับ ทำไมเราลดลงลดลงเรื่อยๆมันต้องดูทั้ง360องศา ต้องอย่าฟังริ้วล้อมากเกินไป ผู้ใหญ่บางคนไม่ยอมใช้สติตัวเองและคิด แล้ว กาฝากในประชาธิปัตย์ก็มีนะครับ มีอาชีพ เลียแข้งเลียขาผู้ใหญ่อย่างเดียว ผมว่าเราต้องมาคิดกลับมานับหนึ่งใหม่ได้แล้วประชาธิปัตย์ นะครับอย่าหลงงมงายอยู่กับพวกนี้พวกกาฝากนี่ครับ กาฝากบางคนนี่ จะติดคุกเอาครับ มีเรื่องมีคดีนะครับเราอย่าคิดว่าพอเป็นพรรคอื่นที่เราไม่ชอบและเป็นคนชั่วหมด ถ้าเป็นประชาธิปัตย์แล้วต้องดีหมดถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริง ยากมากครับ ที่เราจะชนะ ในการเลือกตั้งสมัยหน้า
อือหือ
สติ กาฝากงมงาย